รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขออำนวยพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาภาพพระครูวิราชธรรมคุณเจ้าอาวาสวัดโพนทอง อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ วัดโพนทองแห่งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับเกียรติจากกรมการศาสนาให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างดีเด่น มีผลงานด้านกิจกรรม ในขณะนี้อาตมาภาพได้นำพระภิกษุสามเณรญาติโยมสร้างอุโบสถหลังใหม่ เพื่อให้สะดวกในการใช้สอย งานที่นี้ รับภาระ จากงานทางราชการบ้างงานของประชาชนบ้าง อุโบสถหลังเก่าเป็นอุโบสถชั่วคราว ไม่สามารถจะรับงานต่างๆได้ดี จึงคิดสร้างอุโบสถหลังใหม่ ซึ่งท่านทั้งหลายก็คงจะเห็นอยู่ในภาพที่ปรากฏอยู่ในจอนี้แล้ว เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายท่านผู้ใด ประสงค์ที่จะสร้างบุญสร้างกุศล ร่วมกันกับวัดโพนทองร่วมกันกับอาตมา ก็ขอเชิญท่านทั้งหลาย ที่สนใจได้ติดต่อมาทางโทรศัพท์เพราะฉะนั้นการสร้างอุโบสถ ในวัดในพระพุทธศาสนานั้น เป็นประโยชน์ต่อคณะสงฆ์อย่างมากคือสามารถทำสังฆกรรมในทุกชนิดโดยเฉพาะที่นี้ บวชลูกหลานเป็นพระภิกษุบวชลูกหลาน ให้เป็นศาสนทายาทเป็นประจำ ประการที่สองก็สังฆกรรมทั่วไปที่สงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงทำงานของฝ่ายบ้านเมืองมาใช้ก็คืองานทางราชการ เคยทำมาแล้วตั้งแต่สมเด็จย่ามาสมเด็จพระเจ้าพระคิพระเจ้าพี่นางเธอสมเด็จพระเจ้าพระคินิเธอ จึงขอบอกบุญท่านทั้งหลายผู้ประสงค์ที่จะสร้างบุญร่วมกัน มาเป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถซึ่งในขณะนี้ก็เริ่มที่จะมุงหลังคาช่างก็กำลังทำอยู่ หากท่านทั้งหลายประสงค์ ก็ให้ติดต่อมาทางโทรศัพท์ดังที่กล่าวแล้วเมื่อ เสนาสนะที่สำคัญเกิดขึ้นในวัดในพระศาสนาพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงก็จะมาทำสังฆกรรมกลางเดือนสิ้นเดือน ทีนี้ เมื่อพระสงฆ์ท่านมาทำทำสังฆกรรมสะดวกสบายก็ทำให้กิจการคณะสงฆ์นี้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตามลำดับเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังทั้งหลายท่านผู้ใดประสงค์ที่จะทำบุญดังที่กล่าวมาก็ขอเชิญท่านมาร่วมทำกับวัดโพนทอง ตามลำดับตามที่ท่านเห็นว่าสมควร ในเดือนหน้านี้วันที่สิบสี่เป็นวันมาฆบูชา ทางวัดก็จะจัดงานเทศมหาชาติได้นิมนต์พระจากกรุงเทพมาเป็นองค์แสดงสององค์ และชาวบ้านก็จะมาร่วมฟังพระธรรมเทศนาณที่แห่งนี้เป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นจึงขอประกาศบอกบุญว่าท่านมาทำบุญที่วัดโพนทองแล้วจะไม่ผิดหวังได้รับบริการจากพระสงฆ์และญาติโยมพอสมควรทีเดียว และท่านทั้งหลาย สิ่งที่ท่านทำลงไปก็จะเป็นอุโบสถเป็นบุญเป็นกุศล จริงๆไม่ใช่วัดครึ่งกรรมการครึ่ง เพราะอาตมาเป็นผู้ควบคุมการทำงานทั้งหมดเพราะฉะนั้นจึงบอกกล่าวญาติโยมท่านผู้สนใจ ให้มาทำบุญณที่ตรงนี้ตามที่ท่านเห็นว่าสมควร สำหรับการสร้างอุโบสถนั้น ท่านผู้ประสงค์อยากจะเป็นเจ้าภาพเป็นรายการ หน้าต่างทั้งหมด มีสิบสี่ช่อง ช่องละ หกพัน บาท หน้าต่างสิบ สิบสี่ช่องช่องละ หกพัน บาท ประตูนั้นมีอยู่เจ็ดช่อง ช่องละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เป็นไม้สักจากภาคเหนือ สั่งจากภาคเหนือมาประกอบนะที่วัดโพนทองแห่งนี้ สำหรับผู้ใดประสงค์ที่จะเป็นเจ้าภาพประตู หน้าต่างก็แจ้งมาตามโทรศัพท์ที่อาตมาได้แจ้งไปแล้วนั้น ท่านก็จะได้เป็นเจ้าภาพทันที อีกอย่างหนึ่งนั้น ก็คือพระประธานประจำอุโบสถในขณะนี้ได้หล่อแล้ว แต่ยังไม่ได้ขัดไม่ได้ลงรักปิดทอง เมื่ออุโบสถเสร็จเนี่ย ก็จะทำการขัดแล้วก็ลงรักปิดทอง พระพุทธรูปเป็นพระปรางทรงเครื่อง ก็จะมีเครื่องประดับมากมายทีเดียว เช่นอย่างเพชรเช่นอย่างพลอยเช่นอย่างนิลต่างๆก็จะมาประดับตามเครื่องประดับขององค์พระ เพราะฉะนั้นผู้ใดประสงค์ที่จะสร้าง เครื่องประดับหรือจะเป็นเจ้าภาพสร้างพระประธานปิดพระทองพระประธาน ก็สามารถแจ้งความจำนงได้ ทางวัดยินดีที่จะรับศรัทธาของท่านจะน้อยจะมากไม่เป็นไร จะเอารวมกันกับหลายๆท่านก็จะกลายเป็นบุญเป็นกุศลใหญ่โต ตกแต่งพระพุทธรูปก็จะสำเร็จสร้างโบสถ์ก็จะ สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนา นอกเหนือจากนั้น อาตมาได้แจ้งให้ท่านทั้งหลายทราบว่าอุโบสถหลังนี้ค่อนข้างใหญ่ และเป็นลักษณะสองชั้น ชั้นข้างล่างนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับที่จะพักที่จะทำงาน โดยเฉพาะในหน้าหน้าแล้งอากาศร้อนถ้าอยู่ข้างล่างก็จะสะดวกสบาย ในการอยู่การอาศัยไม่ต้องอาศัยเครื่องปรับอากาศแค่เปิดลมธรรมดาก็อยู่ได้แล้ว อันนี้เป็นเรื่องของอุโบสถ อุโบสถหลังนี้เขียนแบบจาก วัดเชียงทอง ประเทศลาว หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่า หลวงพระบาง สถาปนิกเขามาแปลงบางส่วนบางอย่างให้เป็นของบ้านเราเมืองเราแต่รูปแบบเอามาจากโน้น เพราะฉะนั้นการสร้างโบสถ์หลังนี้จึงมีลักษณะไม่เหมือนโบสถ์ทั่วไปอยู่ก็เพราะว่าเราเอา มาจากหลวงพระบางมาผสมผสานกันกับทางบ้านเราก็จะเป็นโบสถ์ลักษณะดังที่ท่านเห็นนี้ ราคาการก่อสร้างอาตมาตั้งเอาไว้แค่สิบล้านแต่สถาปนิกบอกว่าคงไม่พอ ไม่พอเราก็ทำแค่สิบล้านก็ให้พอก็บอกอย่างนั้น สำหรับการก่อสร้างสิ่งที่สำคัญในวัดนี้นอกจากอุโบสถ ก็มีห้อง สุขา ในภาษาไทยเราห้องสุขา ที่เป็นห้องเฉพาะ บริการท่านผู้เป็นญาติเป็นโยมจากทางไกลในเรายังไม่มีอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะแนะนำให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทำบุญ ทีนี้เฉพาะวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นวันมาฆบูชา ทางวัดโพนทอง ได้จัดงานเทศมหาชาติเพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้มาฟังเทศเป็นกิจกรรม เพราะวันสำคัญทางพุทธศาสนาเนี่ยทางต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมี มาทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าตอนเย็นก็มาเวียนเทียนเท่านั้นก็เสร็จ ทีนี้อาตมาก็เลยมาเสริมว่าตอนกลางวันเนี่ยน่าจะได้มีการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลที่สำคัญก็คือการฟังเทศน์ การฟังเทศน์นั้น ท่านบอกว่าผู้ใด ได้ฟังเทศน์มหาชาติสิบสามกันจบในวันเดียวเป็นบุญเป็นพระอานิสงส์จะได้เป็นผู้มี ปัญญาเป็นผู้มีความสามารถสูงส่งจะได้พบศาสนาพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตเพราะฉะนั้นศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรเป็นศาสนาที่มีความเจริญรุ่งเรืองทุกๆด้านประชาชนไม่ลำบากไม่เดือดร้อนอย่างปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นคนได้ยินได้ฟังก็อยากไปพบพระศรีอานก็จึงจัดให้มีการเทศน์มหาชาติชาวบ้านก็ไปฟังดังนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่า เทศน์ มหาชาติคราวนี้เทศแบบภาคกลางแต่นิมนต์พระจากภาคกลางมาสองรูปมาเทศให้ ก็คิดว่าท่านมาฟังก็จะได้ฟังเสียงพระ ไพเราะถูกต้องตามหลักเกณฑ์ในการฟังเทศมหาชาติ ประการสำคัญที่สุดนั้นชาวบ้านชาวอีสานเนี่ยก็เคยฟังตั้งแต่สำนวนภาษาทางอีสาน ไม่เคยได้ฟังภาษากลางปีนี้อาตมาก็เลยจัดให้มีการฟังเทศมหาชาติเป็นภาษากลาง ญาติโยมภาคกลางญาติโยมโคราชญาติโยมบุรีรัมย์ประสงค์ที่จะฟังเทศเสียงดีเสียงไพเราะร่าเริงทำให้เราจิตใจปลอดโปร่งจิตใจเป็นสุขก็มาฟังกันในวันที่สิบสี่เดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันสำคัญคือวันมาฆบูชานั้นด้วย ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลส่วนหนึ่ง ท่านประสงค์จะสร้างโบสถ์ ก็อยู่ข้างๆสถานที่ฟังเทศน์นั่นเองท่านก็จะได้เห็นว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำก็จึงบอกกล่าวมาณที่นี้ คิดว่าญาติโยมคงจะพอเข้าใจแล้วแนะนำเพียงแค่นี้ ประการสำคัญที่สุดญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายวัดที่มีพระสงฆ์ผู้ใหญ่มีอายุพรรษาเป็นผู้นำในศาสนาเป็นผู้นำพาเนี่ยโยมจะได้ทำบุญในสิ่งที่เป็นบุญจริงๆถ้าสิ่งที่มันเป็นองค์ประกอบก็จะพยายามกันกันออกไว้ ให้โยมทางไกลโยมผู้มีศรัทธามาทำตั้งแต่บุญที่มันเป็นบุญขัดเกลาจิตใจจริงๆ จึงขอขอบคุณญาติโยมจึงขออนุโมทนาล่วงหน้าหากญาติโยมนั้นผู้ใดมาก็ขอญาติโยมคนนั้น จงเป็นผู้มีความสุขความเจริญในร่มธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปตลอดกาลนานเทินขออำนวยพร
ได้ฟังธรรมะดีๆแล้วหวังว่าคุณผู้ชมคงจะนำคติธรรมธรรมะดีๆไปปรับเปลี่ยนใช้ในชีวิตประจำวันและวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ